ฟังเสียงรอกหวานๆครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องผู้บ่าวหนองคาย Channel นะครับ วันนี้ผมก็พามาแต่งเสียงรอกนะครับ ให้มันมีเสียงหวานๆเพราะๆนะครับ เวลาปลาดึงนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่องผู้บ่าวหนองคาย Channel นะครับ ฟังเสียงรอกหวานๆครับ รอกเราปกตินะครับ เสียงมันก็จะดังแก๊ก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 นะครับ เวลาปลาดึงมันไม่เร้าใจครับ วันนี้ผมก็จะพามา แต่งเสียงมันใหม่นะครับ จะเห็นว่า กิ่ง เสียงเดิมนะครับ มันก็จะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่า กิ่งเดิมนะครับ มันจะตัวเล็กๆนะครับ มัน เสียงมันไม่เร้าใจนะครับ เวลาปลาดึงนะครับ เสียงก็จะดังกิ๊ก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 นะครับ ไม่เพราะนะครับ ก็จัดใหม่ครับวันนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นหน้าตาของ กิ่งตัวใหม่นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ เราก็จะใช้เอ่อกิ๊บ หนีบผมนะครับ ก็หาซื้อได้ตาม ร้านยี่สิบบาทนะครับ ตัวนี้ เราก็มาตัดตรงกลางมันออกนะครับ แล้วก็ เอามาแปะนะครับ ผมใช้ กาวยางนะครับ แปะนะครับ ตัวนี้ ก็หยอดกาวร้อนแล้วก็เอากาวยางแปะนะครับ ก็จัดระยะนะครับ ให้พอดีกับเฟืองเดิมนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับเผื่อจะได้เสียงรอกหวานๆนะครับ เวลาปลาดึงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝาก ติดตามฝากกดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่องผู้บ่าวหนองคาย Channel ครับ สวัสดีครับ